วันนี้เราจะมาผัดหมูสามชั้นใส่สตอนะคะ วัตถุดิบก็จะมีดังนี้หมูสามชั้นค่ะ สตอค่ะ พระเอกของเราเลยนะคะ พริกสดค่ะ ใช้พริกจินดานะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ไว้โรยค่ะ วัตถุดิบเรามีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบเราก็เตรียมเรียบร้อยนะคะ เราก็ไอตัวผัดนี้ก็จะมีพริกสดหอมแดงและก็เทียมอะค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ และเดี๋ยวเราจะใส่กะปิไปด้วยค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันเราใส่นิดเดียวนะคะ แล้วก็นำหมูค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คั่วหมูให้แห้งก่อนนะคะ เพราะเราใช้หมูสามชั้น เราก็รวนหมูเราให้แห้งนะคะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะคะ พอได้ประมาณนี้ เติมน้ำมันไปนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่นิดเดียว เราก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้อะค่ะ ก็มีพริกสดหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ กะปินี้เราจะตำไปพร้อมกับพริกเลยก็ได้นะคะ แต่เมื่อกี้หญิงลืม หญิงก็เลยต้องมาใส่ทีหลัง ถ้าตำลงไปพร้อมกันมันก็จะง่ายกว่า ตอนนี้เราก็หยดน้ำนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันก่อนนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาค่ะ รอให้หมูเราสุกนะคะ หมูเราสุกแล้วนะคะ ก็ใส่สตอลงไปเลยค่ะ เราใส่สตอไปแล้วเราไม่ต้องผัดนานนะคะ เอาแบบกรึบๆกรอบๆนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดอะค่ะ ผัดอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูผัดสตอ ง่ายๆ อร่อยๆค่ะ